สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะสำหรับเพจปากกาแบรนด์เนมนะคะ ช่อง YouTube นะคะ ติดตามกันได้นะคะที่ penbrandname นะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะสำหรับคลิปดีๆที่เกี่ยวกับปากกาแบรนด์รุ่นต่างๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีปากกาแบรนด์รุ่นต่างๆมาฝากกันเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเรามาดูเลยนะคะว่ามีรุ่นอะไรบ้างนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะอาจจะเป็นตัวปากกาแบรนด์รามี่นะคะ ตัวแบรนด์รามี่ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น All Star นะคะ เป็นปากกาหัวหมึกซึม Rollerball นะคะ ก็ลักษณะของหัวปากกาเป็นแบบนี้นะคะ ภายในก็ใช้เป็นหมึก อ่าแถมมากับด้ามนะคะ เป็นตัวหมึกสีดำนะคะ เป็นตัว Rollerball pen นะคะ Made in เยอรมันนะคะ บางท่านนะคะไม่ทราบว่าเปลี่ยนหมึกยังไงนะคะ เราหมุนแค่ตรงนี้นะคะ แล้วก็สามารถซื้อนะคะหมึกนะคะ ตามช็อปนะคะ สามารถเปลี่ยนเข้าไปได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นสีพิเศษ Special Edition นะคะ อ่าตัวคอลเลกชันนี้นะคะ เป็นของปีนี้นะคะทำออกมาได้กันสองสีนะคะ สีที่ถืออยู่ตัวนี้นะคะ เป็นสีฟ้าอมม่วงๆนะคะสำหรับอีกสีหนึ่งนะคะ จะเป็นสีทองอม rose gold นะคะ จุดเด่นของชุดนี้นะคะ เขาจะมาเป็นตัวกล่องสีเดียวกับตัวด้ามปากกาเลยนะคะ แล้วเขาก็มีในคอลเลกชันถุงนะคะมาให้เข้าเซตกันเลยนะคะ ก็สำหรับการทำชื่อนะคะ เราก็สามารถที่จะทำชื่อได้นะคะ สีที่ได้จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นะคะ โอเค ก็ในกล่องก็มี warranty card นะคะ มาให้นะคะ แพ็กเกจกล่อง จะมาแบบนี้นะคะ โอเค นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของตัว รุ่นนี้กันนะคะว่า น้ำหนักเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอเค สำหรับตัว ขอปรับกล้องนิดนึงนะ สำหรับตัวนี้นะคะ น้ำหนักของตัวด้ามนะคะ ตัวรามี่นะคะ จะอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดห้า นะคะ จากที่ลองจับดูนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็น้ำหนักนะคะ ไม่ได้หนักจนเกินไปนะคะแต่มีทรงด้ามใหญ่นะคะ แต่ว่าเนื่องจากทรงนะคะ เป็นทรงเหลี่ยมอย่างนี้นะคะ ก็จับนะคะ ไม่ลำบากนะคะ คือน้ำหนักของเขาที่ดูย่ามใหญ่นะคะ แต่ไม่ได้หนักจนเกินไป เพราะว่าวัสดุนะคะ ทางภายในจะทำมาจาก ดูจะคล้ายๆอลูมิเนียมนะคะ ก็ไม่ได้ทองเหลืองทั้งหมด เพราะฉะนั้นจะน้ำหนักเบากว่าพวกปากกา Parker นะคะ อย่างรุ่นนี้นะคะ เนี่ยจะมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะดูตันๆนะคะ ตัวนี้มันจะดูโปร่งนิดนึงนะคะ อ่าเวลาใช้งานก็แบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ความอ้วนตัวด้ามนะคะ ตัวนี้นะคะที่ปอกนะคะ จะอ้วนกว่านิดนึงนะคะ สิบสามจุดห้า นะคะ สำหรับตัวด้ามข้างล่างนะคะ สิบเอ็ดจุดห้า นะคะ อ่า เพราะว่าตรงฝาปอกจะค่อนข้างใหญ่กว่านะคะ สำหรับในส่วนของ ขนาดความยาวปากกานะคะ รุ่นนี้นะคะจะอยู่ประมาณ สิบสามจุดแปดเก้า นะคะ เซนติเมตรนะคะ สำหรับตัวรามี่รุ่นนี้นะคะ โอเค ค่ะ คราวนี้รุ่นถัดไปนะคะ เราลองมาดูรุ่นใหม่นะคะ วันนี้นะคะ ก็จะมีตัว อ่า รุ่นใหม่ตัวนี้นะคะ เป็นปากกาลายไม้แท้นะคะ ทรงด้ามขนาดเล็กนะคะ สำหรับใครที่ค่อนข้างชื่นชอบวัสดุที่ทำมาจากไม้นะคะ ก็ตัวนี้นะคะ เป็นปากกาตัวใหม่ของ เอ็ม แอนด์ จี นะคะ อ่า มาแพ็กเกจกล่องน่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะ อ่า ตัวฝานะคะ ทำมาจากโลหะนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ปากกานะคะ เป็นปากกาแถมมาพร้อมกับหมึกเจลอย่างนี้นะคะ น้ำหนักไม่ได้หนักมากนะคะ คอลเลกชันนี้นะคะ เขาทำออกมาทั้งหมดมี สาม สี อ่า เดี๋ยวเราดูกันนะคะ ก็จะมีสีไม้ที่ออกไม้อ่อนๆนะคะ แล้วก็ไม้เข้มนะคะ แล้วสีอันนี้จะเป็นสี อ่า คล้ายๆไม้อิฐนะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ สามารถที่จะทำชื่อได้นะคะ แพ็กเกจกล่องนะคะ ครบชุดของเขานะคะ ก็จะมานะคะ มีกล่องครอบระบุสีแบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของ อ่า เราลองมาลองเขียนกันนะคะ ว่าหมึกเส้นของเขาจะค่อนข้างเป็นหมึกเจลนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำหมึกตัวนี้นะคะ จะค่อนข้างเส้นเล็กด้วยนะคะ ศูนย์จุดห้า นะคะ ขนาดของความยาวนะคะ ตัวด้าม อ่า ความยาวตัวด้ามนะคะ อ่า ตัวนี้จะอยู่ที่ สิบสี่ เซนติเมตรเลยนะคะ ประมาณ สิบสี่ เซนนะคะ อ่า น้ำหนักปากกานะคะ บ้ามผอมนะคะ แต่ทำจากไม้แท้ก็จะค่อนข้างมีน้ำหนักนะคะ อยู่ ยี่สิบเอ็ด กรัมนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็เป็นทางอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบปากกา อ่า แบบเป็นลายไม้นะคะ ค่ะ สำหรับรุ่นถัดไปนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นปากกา Parker นะคะ รุ่น ไอ เอ็ม Rollerball นะคะ เป็นหมึกซึมแบบเปิดปอกนะคะ ใช้หมึกแบบ Rollerball แบบนี้นะคะ สีตัวนี้นะคะ ชื่อว่าสี Matte Blue นะคะ เป็นหนึ่งสียอดฮิตเลยนะคะ เพราะว่าเวลาทำชื่อออกมานะคะ ตรงนี้จะมีคำว่า Parker เวลาทำชื่อออกมาสี มันจะตัดกันมากเลยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างคมชัดนะคะ สวยงามนะคะ ดูพรีเมียมมากๆนะคะ สำหรับตัว ไอ เอ็ม Rollerball นะคะ ค่ะ สำหรับตัวรุ่นถัดไปนะคะ อ่ะวันนี้จะมีมาให้ดู สาม สีนะคะ ตัว คอลเลกชันตัวนี้นะคะเป็นของ Artifact Hallmark นะคะ แหนบเงินเขาจะมีอยู่ด้วยกัน สาม สีนะคะ ก็วันนี้อ่ามีตัวอย่างงานลูกค้าทั้งครบทั้ง สาม สีนะคะ รุ่น Hallmark รุ่นนี้นะคะอ่าจุดแรกนะคะ จะมีสัญลักษณ์ โลโก้ของเขานะคะ ตัว Artifact นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงวงแหวนนะคะ จะมีคำว่า Artifact นะคะ แล้วก็ในส่วนของการทำชื่อนะคะอ่า บางคนอยากรู้นะคะว่าแต่ละด้ามทำชื่อออกมาจะได้สีอะไรนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ด้ามสีดำสีซาตินนะคะ จะทำออกมาได้สีออกทองทองแบบนี้ ในส่วนของตัวนี้จะเป็นด้ามสีโครมนะคะ ก็จะเป็นเงินเงาๆนะคะ ดีไซน์ของรุ่นนี้เป็นทรงแบบหมุนนะคะ อ่า เป็นหมึกโรโรบอ เอ้ย เป็นหมึกแบบลูกลื่นนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ สำหรับอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็น Artifact เช่นเดียวกันนะคะ Artifact ตัวนี้นะคะ อ่า วันนี้ก็มีตัวอย่างมาฝากกัน สี่ สีนะคะ มีสีดำ สีซาตินโครม สีแดง แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ เวลาทำชื่อได้เหมือนกันนะคะ ในส่วนตรงนี้จะเป็นโลหะนะคะ ก็จะได้ชื่อแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะมีคำว่า Artifact นะคะ เป็นทรงแบบกดลูกลื่นนะคะ อ่า สำหรับตัวนี้เป็น Artifact Iris นะคะ รุ่นถัดไปนะคะจะเป็นในส่วนของตัว Parker Jotter นะคะ Stainless นะคะ ด้ามสี Stainless สีเงินทองนะคะ อ่า เวลาทำชื่อนะคะ ก็จะได้ สีแบบนี้นะคะ อ่า เป็นทรงแบบกดนะคะ ก็สวยงามนะคะ ก็สำหรับ ตัวอย่างของวันนี้นะคะ ก็มีนำมาฝากกันนะคะ มี Lamy Parker Artifact นะคะ แล้วก็ เอ็ม แอนด์ จี นะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ